โลไหนเพิ่งลองดูดิ มันเด้งเปล่าวะ
ไม่เด้งเลย
เชื่อมต่อรหัสเซิร์ฟเวอร์นี่มาแล้ว ลอง test ก่อนแป๊บนึง test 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 ครับ test test test
เราจะมาเปลี่ยนวอลเปเปอร์
เปลี่ยน wallpaper test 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 มา test มาเปล่าวะ มันเด้งป่ะฝึก
ไม่เด้ง
นี่ไง test test เด้งแล้วเนี่ย
แต่เพิ่งยังไม่เด้งเลย
test มาเปล่าวะ มันเด้งป่ะฝึก
ไม่เด้ง
นี่ไง test test เด้งแล้วเนี่ย
แต่เพิ่งยังไม่เด้งเลย
test มาเปล่าวะ มันเด้งป่ะฝึก
ไม่เด้ง
นี่ไง test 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 เคแล้วมั้งเนี่ย
แต่เพิ่งยังไม่เด้งเลย
ได้แล้วนะ
อืม
test test คนดูโหขนาด test นะเนี่ย มีคนมาดูได้วยวะแค่ test เองโอเคสวัสดีทุกคนครับผม เดี๋ยวค่อยมา stream ในวันอื่นแล้วกันวันนี้มาลอง test ระบบเฉยๆนะทุกคน แล้ววันนี้ลงคลิปด้วยนะ รอดูคลิปใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่รอดูนะ รอดูด้วย นี่ไงปักหมุดได้ด้วยแต่ในโทรศัพท์ปักไม่ได้อันนี้ปักได้นะโคตรดี คนดูหายไปแล้ว โอเค วันนี้มา test เฉยๆนะไว้เจอกันวันอื่นแล้วกัน นี้ลง stream แล้ว